ดูดิ10 โมงแล้วยัง มีไอ้นี่อยู่เลย ไอหมอก 4-5 เลน มี6 เลนดูคน ให้ไปลมสัก
ครับ
ลมสักเพชรบูรณ์
ไปสองรักก่อนใช่ไหมเราอะ
ไปสอง
สองรักของซิวนะ
สองรักครั้งนี้มันถูกประนาม
เอ๊ะ
จากคนทั้งโลกก็ตาม
แต่คงจะห้ามไม่ไหว
เอ๊ะ
ถึงแม้จะรู้เป็นได้แค่ชู้ทางใจ
อย่างหัวมันปลาไหล
เอ๊ะ
ในเมื่อหัวใจต้องการ
เอ๊
ไม่มีใคร
เอ๊ะ
เกิดมาแล้วอยากเป็นชู้
อย่า
เอ๊ะเอ๊ะ
น่าอดสู
ยิ่งคิดยิ่งหน้ายิ่งสาร
อยากให้โลกรู้รักคนเป็นคู่มันทรมาน รักคนที่เขามีแฟนแล้วไง
เอ๊ะ
แล้วก็ไป เล่นไพ่หน้าห้อง ที่ ครูป้อมมาอยู่
อ่า
ได้มี พอประเทศมีแค่พอ มีอะไรมันก็ดุมากเนี่ย เขาก็ไปประมาณ ตี 3แล้วนะ
เออ
ไปปุ๊บแบบ มาดีทั้งพอแล้วนั่ง พอแล้วพอ
โฆษณาครับ ครับ
ห้ามกางร่มด้วย
จริงปะ ข้อห้ามปฏิบัติ
ใส่รองเท้าครับ
จริง
การแสดงถึงความสักการะ และความสำรวม
พระธาตุศรีสองรัก
เอาหิ้วทองท้าแล้วก็หิ้วไปนะ ตากแดดนะ
ไปเมื่อกี้นี่
โอ้ย เน้นใช้งาน
เน้นใช้งาน ซื้อรถหมดศูนย์เลยไงแล้วก็ให้มันถอดเสื้อผ้า ขึ้น สักการะนะครับ
พระธาตุศรีสองรัก
ครับผม เมื่อวานทำท่าเอ๊ะ
เอ็นพูดจริงเลยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ร้อน เวียนขวาใช่ไหม
เพิ่งหายใจแรง
เหนื่อยครับเหนื่อย
โอ้โหวิ่ง100 เมตรขึ้นมาเลย หายใจเยอะเลย เยอะเลย มันพระประตู ข้างในน่ามีพระนะประตูซุ้มจะดี คุณเพิ่มเหนื่อยแล้ว ก็หายเหนื่อยตั้งนานแล้ว วิ่งเร็วจัด
อืม
มาตรงนี้เลย
ผู้ชายเข้าได้
วนไหนวะวนซ้ายเหรอ ซ้ายวนซ้าย
วนซ้ายเว้ย
ผู้ชายไม่ดีนะ
เอาไปทุกที่เลย ไม่ใช่วนขวา
ที่นี่เขาให้วนขวา
ไอ้วนซ้ายเลย
เฮ้ยวนซ้ายไม่ใช่เหรอ
เขาวนซ้ายแบบบ้านเรา
ต้องวนรอบไหน รอบนอกบอก ก็ได้วนซ้ายไป
วนซ้ายนะเนี่ย
ต้องตามเข็มนาฬิกา แล้วก็วนซ้ายแล้วก็ถูกเลย
เออ
เนี่ยวนซ้ายนะวนขวา
เออ
ไม่
วนซ้ายไม่ถูก
บ้านเราวนซ้ายแต่ไม่ที่เนี้ยเขาให้ตรงข้ามกัน
นี่วนซ้ายอันนั้นวนขวา
เออ
มาแล้วเอาแล้ว
ไม่เป็นไรเราศรัทธาเหมือนกัน
ศรัทธาอยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจ ก็ทำแบบประเพณีบ้านเราก็ทำแบบที่ประเพณีบ้านเขาอีกอัน
อะไร นี่พร้อมหรอก
นี่หนอนอ่ะ
ไม่เป็นไรแกเดินเร็วๆ
เจตนาดีเจตนาดี
สอง
สองรอบในคู่ครับ
เลขคู่ใช่ไหมครับ
เลขคู่เลขคู่
โอ้โหคุ้มหมวย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรเจตนาดี
อ้าว ใช้มาเหมือนกันเลย
ร้อนร้อน ขออนุญาตไปเร็วๆ ครับ ครับ มันแล้วแต่ครับ นะ เอาพระเอา อะไร ตักบาตรโยนยังโยนให้พระได้เลย มันอยู่ที่ใจครับ พระยังแรปสอนชาวบ้านได้เลย
อันนี้รอบแรก
รอบแรก
<laughs> เหมือนเคยมาตรงนี้หลายรอบไปนะ
ได้มีคู่
ดินสอเทคนิคอล
ครับผม
อืม
คาร์บอย
อืม
นี่ไงสองท่อนได้อะไรสองท่อนไปเลยสาม
อืม
ไหนอะ
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เสือนะ
เฮ้ย
นี่อันเท่าไหร่เนี่ย
85ครับ
อะไรอะอะไรอะแม่
ถ้าเอาหลายอันลด
วูดแบทวูดแบท
ลดได้อะไรร้อยอะ เอาเลยล่ะ
นี่ด้านซ้าย
แสดงว่าเป็นเขตนี่เลยนะ เพชรบูรณ์นะ
สุดทาง
ป่าสงวน
นี่จะมาหาซื้อของประเทศไม่เห็น
แต่พอเราดูแลได้ นั่นแหละนั่นเราโดนหลอก
ตากขึ้นงี้ป่ะ
ครับ แบบนี้ครับ คล้ายๆกันครับ
ตากสี่เลนเงี้ย
ครับ แซงได้ครับ แซงได้ เลนรถช้าวิ่งซ้ายรถใหญ่ก็แล้วแต่ว่าเขาจะไม่วิ่งเลนเดียวกันนะรถใหญ่อะ เขาจะวิ่งสลับซ้ายขวาเพื่อให้รถ แบบเผื่อมันขึ้นไม่ไหว
วันนั้นไปซื้อไทยวัสดุ ซื้อไทยดอกแพงดอกตั้ง
ยาวด้วยมั้งเป็นแบบยาวด้วย
ยาวดอกละ700ดอก
ก็เหมือนกับทำได้ตาม
ขนมจีนมีบุญ
ก็น้ำยาป้าเราเก่งง่าย มีฤาษีอยู่ไหน ป่า ฤาษีอยู่ในป่า อะไรวะ
บุญเชียง
พุทราเนี่ย
ขนมจีน แม่ บุญมี
บุญมีบุญมา บุญเติมไม่มี
ต้องเติมบุญ
ทิพย์เลย
โอ้โหเดี๋ยวนะ
ปวดจี้เหมือนกัน ขนาดชี้แล้วเหมือนกัน
นี่แล้วก็ตุ้ย ไปแวะข้างทาง เอาป้าเลยมองเขา
จากข้างบน
12 นาที
กูไปกันด้วยแต่ว่า นี่เลยลำคาญ
นี่เสร็จไปล้างตูดเลย
แล้วปิงก็เกาะตูด
เป็นเหวเลยอ่ะพี่แวน
โมไอ
ดีๆ ตั้งแต่ก้อยมานั่งเดี๋ยวจะ
ทำไมไม่จัดแข่งผมแล้ววันที่นี่
นั่งเป็นเพื่อนเลย มันต้องเข้าไปอีก
เขาดูวิวอ่ะ
วันชี
เขามาดูวิวนะ ไม่มีใครแย่งดูวิวนะ
ดูด้วยดิ
ฝนจะตกไง
โอ้ นั่นเราจะแวะนู่นไหมเนี่ย
อ๋อนี่แหละแล้วที่เราไปวัดนี่แหละ
ขวามือเห็นไหมคะพระธาตุผาซ่อนแก้ว
นั่นแหละ
เอาโดรนบินได้ไหม
นะคะเราเก็บครบแล้วนะคะ1โปรแกรม
คุณปื้มดูดิ มันสองอ้าว
นะฮะ
สองถึงว่า
ถ้าเรามองมุมนี้จะสวยมาก
มันซูมไม่ได้
มาทางขวาเห็นบนยอดเขาไหมคะ
ทำไมมันซูมไม่ได้
มันเล็กเกินไป
อ๋อ
เครื่องมันเล็กมันไม่ใช่แบบมิลเลน
โอ้ ถ้าเครื่องซูมได้นี่ต้องแพงกว่านี้
มันต้องไอ้กล้องไอ้มีเลนส์หมุนๆ
นะคะก็เดี๋ยวช่วงนี้เราอยู่ในเส้นของถนนเขาค้อแล้วนะคะ เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์นะคะสมัยก่อนเนาะเป็นพื้นที่สีแดงนะคะเขาค้อภูหินร่องกล้าแล้วก็จังหวัดเลย นะคะเป็นพื้นที่ที่ กลุ่มผู้คิดเห็นต่างทางการเมืองนะคะได้มาอาศัยพื้นที่แห่งนี้นะคะเป็นที่ตั้งฐานทัพนะคะแล้วก็มาเขาเรียกว่ามาล้างสมองมวลชนนะคะที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวเขานะคะเป็นพวกชาวม้ง นะเสร็จแล้วก็เหมือนกับแบบว่ายุแยงว่าทหาร ตำรวจ
ไม่ได้ยินเลย
นะว่าด้วยความที่ว่า
โอ้นี่สวย
หนูไม่พากแล้วเปลี่ยนเรื่องนะคะก็ตอนนี้เราอยู่เส้นเขาค้อนะถนนหลายๆเส้นนะคะก็จะให้เกียรติแก่ทหารหรือว่าตำรวจที่เสียชีวิตนะคะตั้งชื่อเป็นชื่อถนนนะคะอย่างเช่นชื่อถนนของจะเป็นเกี่ยวกับในชื่อของสกุลนะคะนามสกุลของทหารหรือว่าตำรวจผู้เสียชีวิตนะคะนะแล้วก็ที่นี่นะคะก็อย่างที่แจ้งนะคะว่าเขาก็จะไปเหมือน ไปเป่าหูชาวบ้านนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเขาเผ่าม้งนะคะว่า รัฐบาลจะนู่นนี่นั่นปราบล้างนู่นนี่นั่นนะคะแล้วทีนี้ด้วยความที่ว่าทหารและก็ตำรวจในท้องที่เนี่ยก็ดันไปเอาเปรียบชาวบ้านจริงๆทำให้ชาวบ้านเนี่ยเห็นด้วยนะคะกับกลุ่มนักฐานที่เป็นฐานทัพ
มันไม่ได้ยา
ซุ่มระวังก็อย่างเช่นฐานอิทธิ นะคะซึ่ง พรุ่งนี้นะคะเราก็จะได้พาไปถ้าฝนไม่ตกนะคะถ้าฝนตกนะคะ ที่
กระดูก
กลุ่มทหารเขาได้บริจาคให้คนรุ่นหลัง
เป็นแบบ
ได้ดูไว้
ให้น้ำ
อนุสรณ์
อ๋อไหลลงนู่นเลยเนาะ
นะคะในพื้นที่ของเขาค้อพิษณุโลก
บางนะไม่ก็กันแบบเป็นกันดินถล่มอ่ะ
กันดินถล่ม
เขาเรียกว่า
น้ำมันไหลลอดไป
พื้นที่ที่ มีการสู้รบกันเองของคนไทยนะคะ แล้วก็พอตอนหลัง นะก็พระบาทสมเด็จนะคะพอมีรีสอร์ทมีที่พักตอนนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยว นะคะแล้วก็จะมีร้านอาหารอะไรเงี้ยจนปัจจุบันนี้ก็เลยนะคะพระธาตุผาซ่อนแก้วที่เราเห็นชัดเจนขึ้น นะคะ
ยอด
ที่เราเห็นเป็นพระพุทธรูปขาวๆนะคะถ้าเราอยู่ในพื้นที่นั้นเราจะเห็นว่าจะเป็นขนาดของ พระพุทธรูป5พระองค์นะคะขนาดลดหลั่นซ้อนกันขึ้นไป
อ๋อ
เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าเนาะว่า
5พระองค์
เป็นพระพุทธเจ้า5พระองค์ด้วยกันซึ่งจริงๆแล้วเขาก็มีเรื่องเล่า นะคะถึงแม่กาเผือกเนาะ ที่ได้มีการสร้างรังริมแม่น้ำคงคา นะคะแล้วก็ เผอิญแม่กาเผือกหนูเปลี่ยนเรื่องไวไหมคะ <laughs> ฝั่งของพระเจ้าห้าพระองค์เรามีต่างๆได้จนถึงชั้น3ชั้นบนสุดนะคะไม่เคยเปิดนะคะ ด้านในก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุในส่วนของมุมสวยๆจะอยู่
มองนี่
โอเพนนะคะไม่มีหลังคา
โอ้โห
นะคะแล้วก็ในส่วนของพระธาตุผาซ่อนแก้วถ้าเราไม่มีร่ม นะคะระหว่างที่เราเดินมาจากพระธาตุนะคะไปที่พระพุทธเจ้า
กูอัดบอกไง
มันก็จะ
หมอกมาทำอะไรนะ มาถางหญ้าหมอกยังลง
แล้วก็ถ้าเราไปที่กังหันลมก็เปียกเหมือนกันนะคะเพราะมันเป็นที่โล่ง จากถ้าเราไปร้านกาแฟตังเปาะเราก็เปียกเหมือนกันค่ะ <laughs> สรุปเราเปียกกันหมดเลยค่ะ ขออาสาสมัครปักตะไคร้ได้ไหมคะจะเปลี่ยนเป็นรถสองแถวเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะเอาไปเฉพาะของที่จำเป็น นะคะเดี๋ยวเราไปเก็บโปรแกรมพระธาตุผาซ่อนแก้วพิโนลาเต้ตักมออะไรเรียบร้อยเสร็จเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมานะคะมาเอากระเป๋าสัมภาระที่รถแล้วก็ถึงจะเข้าที่พัก
ตัวผมนะ